มาช่า แมทเปิดศึก ตบกันสนั่นดีแลนหัวร้อนจัดจนเจนนี่พากลับบ้าน เจอหน้าเป็นปะทะกันตลอดสำหรับมาช่า วัฒนพานิชและแมทภีรนีย์ในละคร หวานรักต้องห้าม ทางช่อง 3 ทำเอาคนดู แบ่งข้างชูป้ายเชียร์ทีมเคส vs ทีมลินมวยคู่เอกขึ้นสังเวียนทำคนดูเซอร์ไพรส์ทุกสัปดาห์กับความสัมพันธ์ที่ยากจะคาดเดาสุดๆ โดยใน EP 16 จะเป็นตอนที่ชาลี ดีแลนไบอัน ไปซ้อมเต้นรำเพื่องาน charity การกุศล กับองเดร แมนทริสนุ โดยมีมาดามเคส มาช่าวัฒนพานิชมาดูแลและคอยสอนเต้นให้ทั้งคู่ โดยมีผกามาลิน แมทภีรนีย์ และไพรเลิศ เจนนี่ปานัน เข้าไปดูการซ้อมเต้นด้วย แต่เมื่อศัตรูมาเจอหน้ากันก็ขอพูดเหน็บกวนประสาทสักหน่อยเคสเลยหลอกชวนผกามาลินไปคุยที่อื่นพอลับตาคนเคสก็จัดการตบหน้าทันที ทั้งคู่ยื้อกันไปมาก่อนที่ลินจะตบเคสกลับ แต่ชาลีกับไพรเลิศมาเห็นพอดีและเข้าใจว่าลินตบหน้าเคสก่อนฉากนี้ถ่ายทำกันที่ห้องประชุม สนามกอล์ฟหมู่บ้านปัญญารามอินทราเริ่มกันที่มาช่าซ้อมเต้นให้ดีแลนกับแมนขณะที่แมทและเจนนี่ยืนดูไปนินทาไป จนแม่ทอดใจไม่ไหวขอมาประจันหน้าพูดปั่นประสาทสักหน่อย จนมาช่าจัดชุดใหญ่เชือดนิ่งๆด้วยคำพูด ก่อนจะชวนไปเคลียร์กันข้างนอก พอเจอกันก็ลุยตบกันทันที acting ตบกันอย่างเมามันถ่ายกัน take 2 take ก็ผ่านฉลุยพอดีแลนเข้ามามาช่าก็เล่นสวยเรียกคะแนนสงสารทำให้ดีแลนโวยวายใส่แมทเต็มแรงจนเจนนี่ลากแมทกลับบ้านแทบไม่ทันปักหมุดรอชมความมันมวยคู่เด็ดอย่างมาดามเคส และผกามาลิน พร้อมกันในหวานรักต้องห้าม วันอังคารที่วันที่ 26 พฤศจิกายน เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus หวานรักต้องห้าม เรื่องราวของผกามาลินหรือลิน พีรณีคงไทยแม่ค้าเสื้อผ้าแฟชั่นออนไลน์ที่โด่งดังที่สุดแห่งยุค เธออายุ 35 ปีแล้วแต่ก็ยังเป็นโสด มีสัมพันธ์กับผู้ชายเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นไม่คิดผูกพัน เธอไม่เชื่อในเรื่องความรักและชีวิตคู่เพราะเคยผิดหวังในอดีต คู่ขาคนปัจจุบันของลินชื่อ รังสรรค์หรือสัน ดอมเหตระกูล ทายาทห้างสรรพสินค้าใหญ่ของประเทศไทย ทั้งคู่แอบมีสัมพันธ์กันลับๆทั้งที่สันมีภรรยาอยู่ เครือมาศหรือมาดามเคส มาช่าวัฒนพานิชภรรยาของรังสรรค์เป็น CEO ของ S Plaza Group ทั้งคู่แต่งงานกันมาครบ 20 ปีแล้ว มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนเคสเห็นลินขายของออนไลน์ได้คืนละหลายสิบล้านก็สนใจที่จะร่วมงานด้วยจึงให้ จีน่า ณัฐชาบุญประชง เลขาติดต่อนัดลินมากินข้าวที่บ้านไพรเลิศหรือเลิศ เจนนี่ปานัน พี่สาวข้ามเพศของลินผู้ที่ดูแลธุรการต่างๆให้ลินเป็นผู้รับเรื่อง และมาบอกลินเธอตกใจที่อยู่ๆเคธนัทเจอคิดไปว่าหรือเคสจะรู้แล้วว่าเธอแอบเป็นชู้กับผัวเคส เลิศบอกวางใจได้เคธนัทคุยแค่ธุรกิจ ลินถือโอกาสไปเจอเคสเพื่อพิสูจน์ว่าสารพูดจริงหรือเปล่าเรื่องที่ว่าเคสอนุญาตให้เขามีเมียน้อยได้